สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพญาครุฑนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับของพระอาจารย์วัดพระวราวัดโพธิ์ทองนะครับผม พระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองท่านก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับในเรื่องครุฑเลยนะครับของเมืองไทย นะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยานะครับเนื้อเงินลงยา แล้วก็ท่านอาจารย์ชาติเจิมชาติแดงด้วยนะครับข้างหน้าเนี่ยแต่มันนานแล้วมันก็เลยหลุดออกไปนะ ก็เหลือรอยหน่อยเหลือร่องรอย นะครับออกตั้งแต่ปี 2556 ปัจจุบัน 2567 นะครับ 2567 จาก 56 มา 67 นะครับผ่านระยะเวลามาแล้ว 11 ปี นะครับ อาจารย์วราท่านก็ดังเรื่องครุฑนะครับ อดีตชาติท่านเคยเล่าให้ฟังนะครับท่านเคยเกิดเป็นพญาครุฑน้อยแล้วก็ นะครับถูกพญามุจลินจับขังจนกระทั่งเสียชีวิตไปนะครับ ปัจจุบันท่านก็เลยได้พรจากพญามุจลินนะครับเหมือนกับการชดใช้นะฮะ ที่ทำให้ท่านต้องเสียชีวิตไปในอดีตกาลนั่นนะครับพญามุจลินก็เลยจะมาบอกนะครับ เวลาท่านทำนายดวงชะตาอะไรต่างๆนะครับของคน ก็ท่านก็กระซิบบอกนะฮะท่านบอกจะไม่ได้เรียนวิชาโหรนะครับหรือหมอดูอะไรมันหรอก แต่ว่ามีพลังของพญามุจลินจะมาคอยบอกนะครับ ซึ่งถ้าใครเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดท่านจะรู้นะครับว่าท่านแม่นมากนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องเลขเบอร์นะครับหวยท่านไม่ค่อยบอกนะแต่พยายาม เราก็พยายามสอดแทรกนะครับมีครั้งหนึ่งมาไปดูโอ้โหแม่นมากนะครับ แล้วคนที่มาหาเนี่ยมาปรึกษาท่านตอนแรกบอก เนี่ย ขายยาบำรุงเพศอะไรต่างๆบอกลูกชายนะเป็นคนสิงคโปร์หรือยังไงเนี่ยแล้วก็ บอกว่าถูกจับ ท่านก็นับ เหมือนท่านรู้เลยนะว่ามันไม่ใช่ยาบำรุงทางเพศมันเป็นยาเสพติดท่านก็นับแล้วบอกจำนวนเม็ดถูกหมดเลยนะผมก็งง แล้วก็ผมก็แอบดูนะก็เขียนชาวสิงคโปร์ขอเลขท่านก็เขียนให้ ผมก็แอบดูนะแต่ผมไม่ค่อยเชื่อนะว่าจะออกตรงสุดท้ายมาออกตรงนะครับของเราเนี่ยตรงเป๊ะเลย นะครับกลับหน่อยนึงเลยยังไงเนี่ยนะผมจำไม่ผิดนะฮะกลับ82เป็น28อะไรประมาณเนี้ยนะครับ เราไม่ค่อยรู้ถ้าคนลูกศิษย์ใกล้ชิดมากๆเขาจะรู้กันนะฮะ ส่วนใหญ่ไปซื้อก็จะได้ตังค์กันทั้งนั้นนะครับ องค์นี้ก็ น้อยน้อยนะองค์นะครับพญาครุฑของอาจารย์วราที่จะเป็นข้างหลังเป็นอาจารย์วราส่วนใหญ่เป็น ในหลวงรัชกาลที่9กับ ในหลวงรัชกาลที่6จะเยอะรัชกาลที่5ไม่ใช่รัชกาลที่6ส่วนใหญ่เป็นรัชกาลที่5นะฮะ พอร5ท่านมีคุณอุปการกับเมืองไทยเยอะนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีหมายเลขโค้ดนะครับองค์นี้2019แล้วก็มี นะครับวอแหวนวอรัศมีก็คือ วรานั่นเอง นะครับอย่างที่บอกนะครับไม่ค่อยมีรุ่นไหนที่เป็นรูปลักษณ์ท่านนะฮะ นะครับรายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมนะฮะกล่องเดิม เลื่อนสมณศักดิ์ พระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทอง2556นะครับคนที่มีบุญสัมพันธ์กับองค์พญาครุฑบูชาครุฑแล้วดีนะฮะ นะครับ ใครที่อดีตการเคยเกิดเป็นพญาครุฑอะไรเงี้ยนะครับลองดูจะรู้นะฮะถ้าบูชาแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามาค้าขายดี ถูกหวย แน่นอนแหละท่านเคยเกิดเป็นพญาครุฑแต่ถ้าบูชาแล้วไปแล้วบางคนร้อน แต่ร้อนรุ่มกุ้มใจไม่ใช่นะอาจจะเกิดอดีตการเป็นพญานาคนะครับแต่ของผมเนี่ยเคยเปิดเป็นสองอย่างเลยนะ ทั้งนาคทั้งครุฑนะครับ ส่วนใหญ่พญาครุฑก็จะให้ผลทั้งเรื่องของการทำมาค้าขายของผมนะฮะ ทำมาค้าขายดี นะครับส่วนพญานาคก็ถูกหวยนะครับแต่เคยไปไหว้ปู่ศรีสุโธก็ถูกหวย นะครับอันนี้ต้องสังเกตนะฮะบางคนเคยเกิดอดีตการนะครับนี่ความเชื่อนะความเชื่อส่วนบุคคลเคยเกิดเป็นอย่างเดียวนะครับแต่ก็บูชาอย่างเดียว นะครับแต่คนเมืองไทยเนี่ยเกิดเป็นครุฑเยอะเหมือนกันนะครับองค์ที่เกิดเป็นองค์พญาครุฑเยอะ แล้วก็บูชาพญาครุฑก็มีความเจริญก้าวหน้านะครับองค์พญาครุฑเนี่ย นะครับก็คือนะครับใครที่รับราชการอะไรพวกนี้ก็ดีพวก ทำค้าขาย นะครับเป็นลูกจ้าง นะครับ องค์พญาครุฑเนี่ยเป็นมหาเทพนะครับซึ่งมีฐานะพระนารายณ์ยกย่องให้เท่ากันเพราะว่าท่านเคยรบกับสู้กับพระนารายณ์แล้วก็ไม่มีใครแพ้ใครชนะ นะครับพระนารายณ์ก็บอกงั้นก็ให้มีฐานะเท่ากันนะครับ ส่วนท่านก็ขออาสาเป็นภาณะของพระนารายณ์แล้วก็ขอเป็นเครื่องหมายพระนารายณ์นะครับตรงพระมาลาของพระนารายณ์คือหมวกพระนารายณ์เนี่ยก็จะมีเครื่องหมายพญาครุฑ นะครับซึ่งเมืองไทยเรานะฮะก็นับถือศาสนาไทยทั้ง พราหมณ์พุทธผีนะครับ ศาสนาพราหมณ์เนี่ยก็จะเป็นความเชื่อในศาสนาของคนไทยตลอดมานะครับ องค์พญาครุฑก็เป็นเครื่องหมายของทางราชการนะครับเครื่องหมายของอำนาจเครื่องหมายของทาง พระมหากษัตริย์นะครับก็จะใช้ เครื่องหมายของพญาครุฑนะครับ ซึ่งพญาครุฑเนี่ยเนื่องจากเป็นเครื่องหมายของอำนาจเนี่ยเวลาไป นะครับไปไหนเนี่ยภูตผีปีศาจจะเกรงกลัวนะครับ คุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆนะครับมาถึงก็เจอหมดนะฮะไม่กล้าสู้ ไม่กล้าสู้พญาครุฑเนื่องจากเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจนะครับ สัญลักษณ์ของ พาหนะของพระนารายณ์ให้เท่าพระนารายณ์พระนารายณ์เนี่ย ตามความเชื่อศาสนาพราหมณ์นะครับหรือทางของพระมหากษัตริย์เราก็เป็นพระนารายณ์อวตารเป็นเทพอวตารมานะครับมาช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนนะครับ ดังนั้นก็เลยมีเครื่องหมายเป็นพญาครุฑนะครับผม สวยนะครับองค์นี้ผ่านแล้ว10 กว่าปีนะครับ เป็นเนื้อลงยาแดงเลยนะครับ เงินกับเก่า พอดีผมจัดร้านเจอ บูชาเช่าบูชามาตั้งนานแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้าน นะครับและจะไม่พลาดวัตถุมงคลรายการดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ